สวัสดีครับจากร้านทีเจคนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับวันนี้นะครับผมมี สินค้าสวยๆนะครับผมเข้ามา1คันรถนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาไปชมนะครับมีอะไรบ้างนะครับผม มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ mix นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับจะเป็น mix อเลน นะครับเป็น mix อเลนแท้นะครับผมเป็นรุ่น QU32 นะครับผม QU32 ใช้งานได้ปกติเลยสภาพสวยๆนะครับ ด้านหลังก็จะ ประมาณนี้นะครับผมหน้าจออะไรใช้ได้หมดนะครับสไลด์ก็ปกตินะครับ ทุกอย่างปกติเลยสภาพนี้สวยๆเลยนะครับ เผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมวันนี้นะครับมี สินค้าใหม่เข้ามานะครับผม1คันรถ นะครับ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับนะ ครับเป็น ตู้สวยๆเลยนะครับ ตู้สวยๆนะครับเป็นเสียงกลางนะครับรุ่น AE 002นะครับ AE 002ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับของเอกซาวนะครับเอกซาวชัยภูมินะครับ เผื่อว่ามี ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์นะครับ0835936564นะครับส่วนราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งในคลิปวิดีโอหน้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่รับชมอยู่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยวันนี้นะครับมีราคาแน่นอนนะครับผมเพิ่งลงจากรถนะครับสินค้าเพิ่งขนลงจากรถนะครับเป็นตู้เสียงกลางนะครับเป็นตู้ ปากโหลดนะครับผม2x1นะครับจากค่าย เอกซาวนะครับผมเป็นรุ่น AE 002ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับส่วนตู้เบสนะครับก็ จะเป็น ของเอกซาวนะครับรุ่น W70.5 นะครับ นี่เลยนะครับแต่ละตู้นี้ก็สวยนะครับสวยงามเลยนะครับ เป็นของใหม่ๆเลยนะครับแค่ยังไม่ได้ เป็นของใหม่ๆเลยนะครับผม ยังไม่ได้ เช็ดฝุ่นนะครับ นี่เลยนะครับเป็นตู้เบสสวยๆนะ ฝั่งนี้ นะครับ เป็นตู้ W โอ้หนักมากนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นตู้ W70.5 นะครับ ตู้สวยๆเลยนะครับอันนี้เป็นตู้เบส นะครับเป็นตู้เบสนะมีทั้งหมดอยู่8ใบนะครับ กลางก็มีทั้งหมดอยู่8ใบชุดแขวน2ชุด นะครับชุดแขวน2ชุดนะครับกลางนี้สวยๆเลย นะครับผมสินค้าสภาพ 98-99% นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับรุ่น AE 002นะครับผมตัวท็อปรุ่น AE 002นะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับถูกอกถูกใจครับ ทักไลน์กันเข้ามานะครับผมสอบถามกันได้นะครับที่ 0835936564 นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสายคอนะครับ multi-core นะครับยี่ห้อ AJ นะครับ นะครับ Audio Jack G นะครับผม เนี่ยเป็น32คอ นะเป็นรุ่น32คอ นะครับใช้ได้หมดทุกคอเลยนะครับผม ใช้ได้ทั้งหมดเลย นะครับเผื่อว่ามี ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0835936564 นะครับอันนี้เป็นเสียงกลางนะครับจากค่ายเอกซาวนะครับตู้เสียงกลาง นะครับเป็นตู้2x1 นะครับเป็นตู้2x1ส่วนแหลมก็จะเป็น2ไดนะครับแหลม2ได นะครับเป็นปากคอนโหลดนะครับตัวนี้ตัวท็อปนะครับตัวนี้ตัวท็อป ชุดแขวน2ชุดนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมแบบ นี้เลยนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็แค่ มีฝุ่นเกาะนะครับมีฝุ่นเกาะนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมในสินค้ามือสองคุณภาพดีนะครับที่ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่น นะครับผม มือหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ ผมเช็คราคานะครับมือหนึ่งจะอยู่ที่ตกประมาณ 17,000 นะใบละ 17,000 นะครับผมมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับย้ำว่าเป็นตัวท็อปนะครับเสียงกลางตัวท็อปแล้วก็ เบสตู้เบสก็เช่นกันนะครับผม ส่วนราคาเดี๋ยว ผมเช็คดอกก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้มี แจ้งราคานะครับผมในคลิปแน่นอนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับนำมาขายนะครับที่ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นรับซื้อนะครับผม รับซื้อสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับเลิกกิจการนะครับผมหรือผับบาร์นะครับที่เลิกกิจการนะครับติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมรับซื้อนะครับ มาชมตู้เบสนะตู้เบสอยู่บนรถนะครับ ตู้เบสก็มีอยู่8ใบนะครับมีอยู่8ใบนะครับจะเป็นรุ่นเอก W75 W70.5 นะครับ เป็นตู้เอกเซาชัยภูมินะครับเป็น ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัวท็อป นะครับมีอยู่8ใบนะครับสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้กำลัง ลงจากรถนะครับสินค้ากำลังลงจากรถนะครับมีสินค้ามากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายลำโพงนะครับสายลำโพงก็เป็นสายแท้นะครับตอนนี้กำลัง รื้ออยู่นะครับผมเป็นลำโพงสายแท้นะครับแล้วก็ ลอกนะครับก็มีลอกด้วยนะครับ มีสินค้าหลายอย่างหลายรายการนะครับ มีสินค้าหลายอย่างหลายรายการนะครับมีแต่ สินค้าสวยๆนะครับมีแต่สินค้าสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมเบียดนิดนึงนะ นี่เลยนะครับเอกสาว นะครับ มีทั้งหมดอยู่8ใบนะครับสภาพสวยๆนะครับ เผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจ นะครับหลายอย่างหลายรายการเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มีราคานะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับเบสตัวท็อปนะครับผมแล้วก็เสียงกลางก็จะเป็น รุ่นท็อปนะครับเสียงกลางก็จะเป็นตัวท็อป นะครับผม นะครับ เดี๋ยวพามาชมพวกสายลำโพงนะครับสายลำโพงก็จะเป็นสายแท้ นะครับสาย CM นะครับผมเป็นสายแท้สาย CM นะจะเป็นเบอร์4 4คูณ 2.5 นะครับ4คูณ 2.5 นะครับผมเป็นสาย CM นะครับ แล้วก็เป็นสายแท้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับสาย นะครับส่วนลำโพงก็จะเป็นสายแท้นะครับ ลำโพงสายแท้นะครับผมวันนี้มีราคาแน่นอนนะครับตอนนี้กำลัง ไล่เช็คอยู่นะครับผมเป็นสายเบอร์สายดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเป็นสายCM นะครับ เป็นสาย CM ลอกก็2ตัน2ตัว นะครับลอกก็2ตัน2ตัวนะครับ เผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับผมวันนี้มีราคาแน่นอนนะครับวันนี้มีราคาแน่นอนนะครับ แล้วก็มี Power Amp นะครับเป็น Power Amp Pro Eurotech นะครับผมPower Amp Pro Eurotech นะครับรุ่น Pro Eurotech รุ่น FP นะครับ FP 10,000Q นะครับมีทั้งหมดอยู่3แท่นนะครับตัวนี้จะเป็น4 Channel นะครับ3แท่นเลยนะครับ4 Channel ทั้ง3แท่นนะครับผมแล้วก็2 Channel นะครับจะเป็นรุ่นFP 14,000 นะครับผมมีทั้งหมดอยู่5แท่นนะครับมีทั้งหมดอยู่5แท่นสภาพสวยๆนะครับวันนี้เปิดราคาแน่นอนนะครับวันนี้เปิดราคาแน่นอนนะครับผมราคาแบ่งปันลูกค้าเช่นเคยนะครับผม มีแต่ตัวสวยๆนะครับสติกเกอร์ ก็ ยังไม่ได้ขาดนะครับผมยังไม่ได้แกะนะครับสภาพสวยๆแน่นอน นะครับผมไม่ผิดหวังนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่คิดจะซื้อมือหนึ่งนะครับมือสองที่ร้านทีเจคนมักซาวด์ขอนแก่นได้เลยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับร้านทีเจคนมักซาวด์ขอนแก่นรับซื้อเครื่องเสียงกลางแจ้งมือ2สำหรับลูกค้าท่านใดที่เลิกกิจการนะครับผมแลกเปลี่ยนตีเทิร์นตัวใหม่นะครับเชิญได้ที่ร้านทีเจคนมักซาวด์ขอนแก่นได้เลยนะครับรับซื้อนะครับขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ